สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อสัก4ขุนพลครับ นะครับ ตัวนี้เป็นขุนพลที่1นะครับ เป็นนกต่อเสียงโตๆนะครับ เป็นนกต่อเสียงใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2คู่อ่างนะครับ ตัวนี้เสียงโตนะครับ ตัวที่2นี่เป็นคู่อ่างนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ ตัวนี้เป็นดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองสองกุกนะครับ เรียกใส่กุกคูกุกนะครับ นะครับ กกโกกก กกโกกก กกโกกกนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นดาวเรืองนะครับ เรียกใส่กุกนะครับ แล้วก็คูกุกนะครับ สองกุกเต็ม นะครับส่วนตัวที่3เป็นนกต่ออาชีพตัวนี้เขาลมจัดนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวที่4นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่4นะเสียงก็โตหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นกคารมนะครับ นกคารมจัดๆเลยนะครับตรงตัวนี้นะครับ เปลี่ยนดีจัดเลย นี่ตัวนี้ตัวที่3นะครับ อันนี้เรียกใส่กุกหนึ่งกุกนะครับ ครับคูกุกแล้วก็สองกุกเต็มนะครับ นกตัวนี้ ส่วนตัวที่2นี่เป็นคูอ่าง เนี่ยเรียกอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่3ที่4เลย ช่วงนี้ก็เป็น หน้าร้อนนะครับตอนนี้บ่าย 2 โมงนะครับอากาศร้อนมากนกจะไม่ค่อยขันเท่าไหร่นะครับ ก็ พยายามทำคลิปให้นะครับ แดดร้อนนะครับพอดี ร้อนจัด ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้เสียงโตนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นคูอ่างนะครับ ตัวนี้ตัวที่สามเป็นดาวเรืองนะครับ เรียกใส่กุก ตัวนี้โยนสองกุกเต็มนะครับ คูกุกนะครับ เป็นตัวที่สี่นะครับ ถึงตัวโตเลยโกโก้โกโก้คูลากๆนะครับ คูคำรามลากๆนะครับ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเลย นกเสียงโตนะครับคูคำรามนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้เป็นกูอ่างนะครับตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งในเสียงใหญ่มากนะครับ ครับ ลูกป่าร้อยนะครับทั้งหมดนี้ เป็นนกต่อดีๆที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ ตัวนี้คูกุกนะครับโกโก้กกโกโก้กกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เสียงตัวโตนะ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะครับ
ของ
นะครับ เรียกกุกปั๊บคูกุกปุ๊บนะครับ กโกกก นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวที่สามนะครับเรียกกุกคูกุกเป็น นะครับเป็นดาวเรืองนะครับ ตัวนี้นกคารมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองคู่อ่างนะครับ ตัวนี้เรียกกุกสองกุก ตัวนี้คู่อ่างนะครับ เป็นตัวที่สอง ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเสียงใหญ่นะครับ ตัวที่หนึ่งเลย ตัวที่สอง